ช่วงนี้ก็ยังอยู่ในช่วงที่ต้องป้องกันตนเองนะคะจากเชื้อไวรัสที่ยังคงแพร่ระบาดอยู่นะคะไปดูกันที่อำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ค่ะสำนักงานสาธารณสุขอำเภอฝางนะคะได้ตรวจเยี่ยมผู้กักตัวโควิด -19 ที่เดินทางมาจากต่างประเทศจำนวน 6 รายค่ะณศูนย์กักตัวโควิด -19 ที่บ้านสันมะกอกหวานตำบลแม่งอนอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ สถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด -19 ที่ยังคงพบผู้ป่วยติดเชื้อจากกลุ่มที่เดินทางกลับมาจากต่างประเทศอย่างต่อเนื่องนะคะจากการตรวจคัดกรองที่ศูนย์กักที่รัฐจัดหาสำหรับพื้นที่อำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ก็มีมาตรการป้องกันโควิด -19 สำหรับผู้ที่เดินทางมาจากพื้นที่เสี่ยงเช่นต่างประเทศและต่างจังหวัดจะต้องกักตัว 14 วันโดยอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านหรืออสม.ก็ได้ทำหน้าที่ตรวจสอบความผิดปกติค่ะหากพบอาการหรือเข้าข่ายติดเชื้อก็จะแจ้งกับโรงพยาบาลฝางให้เจ้าหน้าที่ได้ตรวจหาเชื้อทันทีสำหรับผู้ที่ตรวจหาเชื้อไม่พบก็จะต้องเข้ามาตรการกักตัวจำนวน 14 วัน สำหรับการลงพื้นที่ที่ศูนย์กักตัวบ้านสันมะกอกหวานครั้งนี้นะคะนายนิกรดีฟั่นผู้ช่วยสาธารณสุขอำเภอฝางกล่าวว่าเพื่อสอบถามความเป็นอยู่ของผู้กักตัวติดตามอาการนอกจากนี้ก็ยังได้มีการให้กำลังใจอสม.ในพื้นที่นะคะศูนย์กักตัวบ้านสันมะกอกหวานตำบลแม่งอนอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ก็เป็นสถานที่กักตัวโควิด -19 มีผู้ที่กักตัวจำนวน 6 รายพร้อมกันนี้ทางสาธารณสุขอำเภอฝางก็ได้แนะนำให้ประชาชนที่แม้จะไม่ได้อยู่ในระยะกักตัวก็ต้องป้องกันตนเองโดยการสวมหน้ากากอนามัยหมั่นล้างมือด้วยสบู่หรือเจลแอลกอฮอล์นะคะและเว้นระยะห่างทางสังคม 1-2 เมตรเพื่อป้องกันการติดเชื้อโควิด -19 ค่ะ